อาจารย์บ้าคนนี้ทำให้ชีวิตลูกศิษย์เปลี่ยนไป เขามีชื่อเสียงเลื่องลือว่าเป็นปราชญ์ผู้รู้แจ้ง ผู้คนทั่วสารทิศจึงเดินทางมาหาเขา แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะเห็นว่าเขาเป็นบ้า บางวันก็หัวเราะคนเดียว บางวันก็นั่งคุยกับต้นไม้ แต่มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งครับที่ไม่ยอมไปไหน และยืนกรานจะอยู่ช่วยอาจารย์ จนกว่าจะได้คำสอนจากเขา ไม่ว่าอาจารย์จะบ้าบอยังไง ชายคนนี้ก็ยังอยู่คอยช่วยเหลือโดยไม่เคยบ่น 3 เดือนผ่านไป อาจารย์ก็หยุดทำตัวประหลาด และบอกชายหนุ่มว่าเจ้าผ่านการทดสอบแล้ว เขาถึงกับงงและถามว่าท่านทดสอบอะไรข้าหรือ ข้าแค่อยากรู้ว่ามีใครไหมที่ไม่ด่วนตัดสินผู้อื่นจากภายนอก และมีความอดทนพอที่จะเรียนรู้คุณค่าที่อยู่ภายใน ชายหนุ่มจึงได้เรียนรู้ว่าปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การด่วนตัดสินคนอื่น แต่อยู่ที่การเปิดใจให้กว้าง และมองทุกสิ่งด้วยหัวใจที่เป็นกลาง หลายครั้งในชีวิตครับที่เรามักจะด่วนตัดสินผู้อื่นจากภายนอก หรือภาพลักษณ์ที่ดูดีในโซเชียล แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแค่